สวัสดีครับ ผม นิว ทูมอร์โรว์ นะครับ นี่ครับผมก็จะนำดอกสโหน่นะครับที่เราไปเก็บกันมานะครับนำมาประกอบอาหารนั่นก็คือเมนู ผัดน้ำมันนะครับ ผมดอกสโหน่ผัดน้ำมันนะครับ ใส่กระทะลงไปแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนกว่าดอกสโหน่จะสุกนะครับพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมานะครับ เรานะครับจะไม่เติมอะไรเลยนะครับ ก็คือจะไม่ปรุงอะไรเลยนะครับ ก็จะให้แบบเป็นผัดน้ำมันเฉยๆนะครับ เอาไว้กินกับน้ำพริกนะครับ ซึ่งดอกสโหน่นะครับ เมื่อผัดน้ำมันนะครับ เขาจะมีรสชาติในตัวครับ นั่นก็คือรสชาติความหวานนะครับ หวานธรรมชาตินะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยกินนะครับ สามารถลองไปทำเมนูนี้กันได้นะครับ ดอกสโหน่ผัดน้ำมันนะครับ กินกับน้ำพริกอร่อยมากนะครับ รสชาติจะออกหวานๆนะครับ นี่ที่ผมไปเก็บมาจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ร้อนๆกันเลย เดี๋ยวเรานำไปรับประทานกันเลยครับ นี่ครับ ขึ้นบนโต๊ะแล้วนะครับ ผมนี่เมนูดอกสโหน่ผัดน้ำมันนะครับ อ่าหน้าตาน่าทานนะครับ นี่ครับ เราก็ตักมาเลยหนึ่งช้อนแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ไปตักน้ำพริกมาราดนะครับ นี่ครับน้ำพริกนะครับ โอ้ย ของแซบครับของแซบ นี่มาราดแบบนี้นะครับ ราดลงไป แบบนี้เลย แล้วเราก็รับประทานได้เลยครับ อืม รสชาติอร่อยมากครับ